ทำนายฝัน หากคุณฝันเห็นหนอนหนึ่งตัว ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคและการค้าขาย หากใครกำลังดำเนินธุรกิจในช่วงนี้ มีโอกาสได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ การเงินดี หน้าที่การงานรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าฝันเห็นว่าหนอนเยอะมากๆ ทำนายได้ว่าจะมีเพศตรงข้ามนำพาลาภลอยมาให้ ถึงการเงินจะมีความลำบากใจในการหยิบยืมอยู่บ้าง แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่สนิท เป็นอย่างดี เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นหนอน หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดเก้า แปดแปดหนึ่ง และ เก้าหนึ่งหก โชคดีค่ะ ร่วมบูชาองค์พญาครุฑหลวงพ่อวรา บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย เสริมวาสนาบารมี อำนาจ องค์พญาครุฑพร้อมเลี่ยมปราณีตพร้อมขึ้นคอ บูชาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงท่านแคปหน้าจอนี้ และสแกนไลน์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อผ่าน Line Official ของทางร้านได้เลยค่ะ